ค่ะวันนี้จะพามาทำไอ้มะเขือเทศตากแดดนะคะ ตากแดดไว้แห้งแล้ว อันนี้เราแช่ไอ้ แช่น้ำ เรียกน้ำอะไรนะ น้ำไอ้ น้ำส้มสายชู <laughs> คิดไม่ออก นี่เราแช่ไว้สิบห้านาทีเราก็บีบออกนะคะ มีกระเทียม มีไอ้ ออยไอ้น้ำมันมะกอกนะคะ ทำง่ายๆเลยเพื่อน เราตากเรามาแช่น้ำ น้ำส้มสายชู อันนี้คือกระปุกที่เราจะเราใส่ไอ้กระเทียมลงไปก่อนนะ กระเทียม แล้วก็ มะเขือเทศ อันนี้คลิปนี้เหมือนเคยทำไปครั้งหนึ่งแล้ว อาจจะนานแล้ว เพื่อนๆใหม่ๆอาจจะยังไม่ได้เห็น ใส่กระเทียม คือใส่สลับกันไปอย่างนี้ค่ะ เอาไว้ทานกับขนมปังนะคะ เวลา เป็นอาหารเอ่อ อาหารเรียกน้ำย่อยของทางอิตาลีนะ ของทางทางใต้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบนะ ไม่รู้เขากินทั่วอิตาลีหรือเปล่า ใส่ถ้าเราใส่เต็มนี่แล้วเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เก็บกินได้นาน ใครที่ชอบกระเทียมเยอะก็ใส่ เสร็จแล้วเราก็เทออยให้ท่วมนะคะ ออยที่ออยที่กินดิบอ่ะ ไม่ใช่ออยทำอาหารนะ